กูว่านะไอ้ไอ้ไอ้เบิ้มไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยก๊อฟตายก่อน
ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนก็อดซิลล่าเลยเหี้ย
เอาไป
ไปไปคืนเขา นี่ปากก็เหม็นไปดูดเขาอีก
ไม่เป็นไรหรอก
พี่เบิ้ม
เออเหม็นในเฮียพวกนี้ยังดูดกันเลย
เบี้ยว
เป็นอย่างนี้เหรอ มึงบ้าหรือเปล่าฮะ เออขออภัย
ยี่ด่านางเจ้าแล้วเธอที่ไป
ชาสุดท้ายแล้ว
เบี้ยว สั่งให้พ่อประหารชีวิต
เดี๋ยวจงกระเบนไม่ไหวแล้ววันนี้กูจะตายไม่ได้ก๊อฟ
กูตายแล้วแหละ
เบี้ยว ฟังแม่เถอะนะเบี้ยวนะ ตอนนี้มันยังทัน อย่าทำพี่เจ้าเลย
หิวข้าวไปกินข้าวก่อน
ใจเย็นแม่ปล่อยปล่อยไปเถอะแม่
เบี้ยว ฟังแม่เถอะนะเบี้ยว อย่าทำแบบนี้
มันทำตามหน้าที่แม่
มันเป็นพี่น้องกัน
มันไม่ได้แม่มันทำตามหน้าที่ของมัน
เบี้ยวได้ยินแม่ไหมเบี้ยว อย่าทำแบบนี้เลยนะแม่ขอร้องนะเบี้ยวนะ เบี้ยว เบี้ยว มัน
เฮ้ยจับแม่ไว้
พี่พูดกับกูอยู่
เฮ้ย จับแม่ไว้
จับไปอยู่ครับ ใจเย็นๆแม่
ฟังกูสิเบี้ยว
แม่ใจเย็นๆบอกเขาทำหน้าที่อยู่แม่
ผมรู้ว่าคุณป้า จับไว้
ครับแม่ใจเย็นก่อนแม่
ไอ้เบี้ยว มึงเนี่ยมันทิ้งหมาเกิด พี่น้องแบบนี้ฆ่ากันเองได้ยังไงฮะ กูไม่คิดเลยว่ามึงจะเป็นคนแบบนี้เบี้ยว
นี่ครับเจ้าเบี้ยวเขาลำเพื่อยั่วยุ
ทำยังไงดีเนี่ย
ไม่ได้แม่มันเป็นหน้าที่ของเขา
แม่เขาเลยครับ
ปล่อยกูนะ
โอ้ย
แม่
มึงจะหยุดไหม
เฮ้ยแม่จับคุณป้าไว้
มึงจะหยุดไหม
เฮ้ย
มึงจะหยุดไหม
มึงจับคุณป้าไว้ เหี้ยตาเติม
โอ้ย
มึงจับคุณป้าไว้
ครับ
เบี้ยวหยุดสักทีมึงเลิกบ้าได้แล้ว
มึงถีบฝั่งนู้นบ้างดิวะ
เอาไปแม่ก็ฝั่งนี้
อีบ้าถีบได้ฝั่งเดียวเลยยี่ย่อหมดแล้วกู
เบี้ยว อย่าทำแบบนี้เลย ไม่อยากใช้กำลังจริงเบี้ยว
แม่
เบี้ยว โอ้โหดูหน้าดิ
แม่ ขอหนักๆทีแม่
นี่ครับเขาลำกวน
เบี้ยว
ผู้เป็นแม่เลยครับเอาเลยครับ เจ้ากอบเจ้าแปงไม่ไหวปล่อยนะครับปล่อยไปแล้ว โอ้ย
ไอ้เหี้ยขาเด้งเลย
อ่ะมากันแล้วก็เชิญนะลูกหลานกู
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อาเจ้า
อ่ะใครจะมาก็มาเลยพระเทพกวางทองเขารอแล้ว
เสียงแห้งหมดแล้วกู
ครับจับแม่ไว้
ไม่เอา
เบี้ยวมึงฟังเถอะนะ อย่าทำแบบนี้เลยไอ้บ้ามันเป็นพี่มึง
แต่คุณป้าไว้ คุณป้ามีสิทธิ์พูดว่าผมไม่รู้จักคุณป้า
หยุดเถอะนะเบี้ยวนะ
อะไร
หยุดได้ไหม
ลิลิเกเลิกอยู่ข้าวเปล่า
หยุดไหม ฮะ รู้เรื่องไหม
รู้ครับ
รู้ไหมเนี่ยฮะ
รู้
พูดให้ฟังนะ อย่าทำแบบนี้รู้ไหม
ชอบ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้หาเรื่องมึง
เอา
เอาอะไร
กูไม่ได้ใส่
เอาอะไร
กูไม่ได้กล้าหรอกมึง
จะไปไหนเล่า
สัตว์ต่างจังเลย
ผมเปล่าเลยครับ
มา
เปล่าครับพี่ผมดูเครื่องเสียงครับ
เบี้ยว ทำไมถึงดื้อแบบนี้นะไอ้เบี้ยว
เมื่อเสียงปี่เริ่มเร่งเร้า
เบี้ยว เบิ้ม
แม่อยู่เฉย
นั่นคือสัญญาณ
ไอ้เบี้ยว
แห่งความตายของเจ้าเบิ้มเลยครับ
ขอเธอนะ อย่าทำแบบนี้เลย
ระหว่างพี่กับน้อง แม่ กับลูก ดูครับว่าเจ้าเบี้ยวเขาจะทำเช่นไร
อะไร
รับชมครับในผลงานท้องเรื่อง เกียรติศักดิ์ทหารเสือ
เดี๋ยวโดนหน้าไอ้ไอ้
นี่ครับ
ไอ้ไอ้เดี๋ยวไปโดนคิ้วเขา
พี่เบิร์ดเบี้ยว
ดาบที่หนึ่ง
อย่าทำแบบนี้
เฮ้ย
เฮ้ยจับแม่ไว้สิ
มันไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ไหวหรอกเฮ้ยมึงจับคุณป้าไว้ดิวะ
แม่กลับไปเถอะ
แม่อยู่เฉย
ลูกมันไม่เป็นอะไรนะลูกนะเชื่อแม่เถอะ
แม่กลับบ้านไปเถอะแม่
เบี้ยวขอร้องเถอะนะอย่าทำแบบนี้เลย เชื่อแม่เถอะนะ
อยู่เฉยๆมึงจับป้าไว้ดิวะ มันเสียเวลา
เบี้ยวอย่าทำแบบนี้นะแม่ขอร้องนะเบี้ยวนะ
เอาแล้วครับดาบหนึ่งนั้นไม่สำ มารถฆ่าได้ และแล้วเขาจึงลงดาบที่สองนะครับ ถีบเข้าไปกลางเอวแล้ว
อย่าชอบเลยที่มึงได้เล่นอีกวันทางนี้
ทำแบบนี้เลย
มึงแรงมากนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเจอเรื่องกู เดี๋ยวกูให้เรื่องมึงเอง จำไม่ได้ปุ๋ย
พูดถึงไก่หรือเปล่า เขาพูดถึงไอ้ปุ๋ยเมียไอ้หนุ่มเขา คนละคนกัน ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ท่านผู้ชมฮะเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรฮะ และทันใดเองนั่นเองธงแดงครับหมายถึงเล่นการประหาร
ทองแดง และการทหาร
ท่านผู้ชมครับ เจ้าเบี้ยว แต่ฆ่าตัวเองครับไม่ได้ฆ่าเจ้าเบิ้มครับท่านผู้ชมฮะ
เบี้ยวเบี้ยวทำแบบนี้น้อง
ทำแบบนี้ทำไมพี่
ทำแบบนี้ทำไม
เบี้ยว โอ๊ย เบี้ยว ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมจะไม่ฆ่าพี่ล่ะน้อง
ท่านผมฉันช่วยพี่ พี่เบี้ยวทันแต่พี่เบี้ยวพี่เบี้ยวก็แทงตัวเองกับพวกท่าน
เดี๋ยว
ไอ้เบี้ยว ทำไมมันถึงทำขนาดนี้วะ
เดี๋ยว
ทำใจดีๆนะน้อง
ข้าขอกราบฝ่าพระบาท ของพระองค์ท่าน ถูกเรื่องราว ที่เกิดขึ้น เป็นเพราะข้าเข้าใจผิดมาโดยตลอด ข้าต้องกราบขอโทษ แทนพี่ชายของข้าด้วยเจ้าเบิ้ม ที่หวังที่จะเอาชีวิตของพระองค์ท่าน จริงๆแล้วข้า ข้าเป็นคนบังคับ มีผู้หวังดีบอกกับข้า ว่าพระเจ้าเสือ เป็นผู้ปิดชีวิตของพ่อหลวงชาติ ข้าเป็นลูก ข้าจึงหวังที่จะเอาชีวิตของท่าน มาถึงตอนนี้ มันสมควรแก่ความตาย คนที่ผิดไม่ใช่ใคร มันคือข้าเจ้าเบี้ยว พี่จะต้องลาจากโลกใบนี้
เจ้าเบี้ยว ฟังคำกูไว้เถอะเจ้าต้องไม่เป็นอะไร
จะไม่มีใครมีความตายเกิดขึ้น กูก็รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างกับสิ่งที่มึงกระทำมึงถูกไอ้คนชั่วช้ามันเป่าหูมึง จนมึงคิดจะเอาชีวิตกู กูให้อภัยพวกมึงได้ และพวกมึงจงโจดจำเอาไว้เถิดว่า ตระกูลพิบาลวงศ์กูรู้ว่ารักกูพระเจ้าเสียที่สุดในชีวิต แม้แต่กระดูกพ่อมึงอยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และมึงจงฟังเอาไว้ กูมั่นใจมาตลอดว่าตระกูลพิบาลวงศ์ สายเลือดของไอ้หลวงชาญ มันไม่คิดที่ทำร้ายกูอย่างแน่นอน
พี่ลืมไปเลยนะพี่ ไม่